คุณผู้ชมคะอาจจะกล่าวได้นะคะว่าชีวิตการแต่งงานของสาวไทยกับชาวต่างชาติไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะมีทั้งดีและก็ร้ายปะปนกันไป แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะโชคร้ายนะคะที่ถูกทุบตีทำร้ายร่างกายตลอดจนไม่ได้รับการรับรองสถานะการแต่งงานนั่นก็คือการจดทะเบียนสมรสค่ะจึงทำให้ผู้หญิงไทยเนี่ยมักจะตกเป็นเหยื่อการแต่งงานกับชาวต่างชาติด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการในวันนี้นะคะ Media News ของเราค่ะมีหนึ่งตัวอย่างหญิงไทยในต่างแดนมานำเสนอแล้วก็ร่วมหาทางออกกันค่ะ
จากการสำรวจมโนประชากรของออสเตรเลียพบว่าหญิงไทยที่ย้ายมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียอย่างถาวร มีทั้งแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กว่า70%ของผู้หญิงไทยที่เข้ามาอาศัยที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าสมรส โดยการแต่งงานกับชายออสเตรเลีย ซึ่งมีความหลากหลายด้านเชื้อชาติและศาสนา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่การศึกษาน้อย ความแตกต่างทางด้านภาษา วัฒนธรรม การปรับตัวเข้าสู่สังคม และค่านิยม กลายเป็นปัญหาที่ทำให้หญิงไทยหลายคนฝันร้ายในชีวิตคู่ที่เคยใฝ่ฝันไว้ ปัญหาที่เกิดขึ้นนำไปสู่รอยร้าวของความสัมพันธ์สามีภรรยา สามีชาวออสเตรเลียที่ไม่ให้เกียรติ ขับไล่ออกนอกบ้าน และข่มขู่ว่าจะส่งกลับเมืองไทย บางรายนำไปสู่การหย่าร้าง ยิ่งกว่านั้นคือถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณกรรม
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะที่ยังเข้าใจว่าความรุนแรงในครอบครัวที่นี่ก็คือว่า ทำร้ายร่างกายเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องมี ร่องรอยด้วยซ้ำถ้าเป็นการข่มขู่หรือว่าการแทรกแซง ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัว ทั้งนั้นแล้วก็ ในเรื่องของคำว่าครอบครัวที่เขาใช้คำว่า domestic relationship นะคะก็ไม่ใช่เฉพาะที่จะเป็นคู่สามีภรรยา หรือว่าคู่ที่แต่งงานกันตามกฎหมายเท่านั้นคู่ที่อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาโดยที่ไม่ได้
จดทะเบียน
จดทะเบียนสมรสกันที่ในประเทศออสเตรเลียจะเรียกว่า de facto relationship อันนั้นก็ถือว่าอยู่ใน คำจำกัดความของคำว่าครอบครัว
ไม่เพียงแต่รอยร้าวที่เกิดขึ้นจากครอบครัวจากความไม่เข้าใจ แต่ปัญหาเกิดขึ้นซ้ำร้ายไปอีกถึงการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต และปัญหาที่ตามมาก็คือไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ ด้วยเหตุผลที่ไม่มีความรู้เรื่องภาษาที่ดีพอ ไม่สามารถประสานงาน หรือดำเนินการด้านเอกสารใดๆได้
พอมันสะสมนานๆเข้าอะค่ะสื่อสารกันไม่ได้
อืม
ความมันก็เกิดความเบื่อหน่ายเกือบทุกคู่เลยค่ะที่พอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเขาก็จะพูดว่าตอนที่อยู่เมืองไทยนะโอ้ยดีทุกอย่างสารพัด
อืมอืม
ไม่มีอะไรที่นั่นพอมาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เปลี่ยนไปซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะพอเขามาอยู่ในที่ที่เป็นที่ของเขาแล้วเราเองปรับตัวไม่ได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งเราสื่อสารไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เต็มที่มันก็เลยเกิดปัญหาเพาะขึ้นมาเลยระเบิดก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวกันประมาณนี้ค่ะ
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าความบอบช้ำของหญิงไทยในต่างแดนที่ไม่เคยได้รับการเยียวยา เวลานี้ในประเทศออสเตรเลียได้มีการจัดตั้งองค์กร Thai Welfare Association เมืองซิดนีย์เพื่อให้ความช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนที่ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัว โดยพวกเขาเชื่อว่าหญิงไทยในออสเตรเลียยังต้องการเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเพื่อความสบายใจ โดยองค์กรนี้จะช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนทุกกรณีไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เวลานี้องค์กรสวัสดิภาพสมาคมหรือว่า Thai Welfare Association ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์สื่อสารให้หญิงไทยในออสเตรเลียได้รับรู้ว่า แม้ทุกปัญหาจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่พวกคุณสามารถปรึกษาได้ เพราะการกระทำความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องเล็กๆ หรือเรื่องภายในครอบครัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนต้องร่วมกันดูแลคนไทยทั่วโลกให้มีความสุขเช่นเดียวกับคนอยู่ประเทศของเราเอง
ช่วงนี้พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ